งวดที่แล้วผมให้นะครับผมเนาะนี่ครับ ล่างครับให้ 8 8 1 8 3 เลขออก 38ก็ถือว่าเข่าครับผมเนาะนี่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นเลขของผมเองนะครับ บนอย่างเดียวครับผมเนาะก่อนอื่นครับผมพา FC ทางช่องมาดูเลขธูปก่อนดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับ เลขธูปนะครับ ผมจุดเมื่อคืนครับได้ 789 นะครับ 789 นะครับ นี่ครับ 789 นะครับ หรือว่า FC ท่านใดมองเป็นเลขไหนครับผมเนาะนี่ครับ แต่ว่าผมเห็นเป็น 789 ครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะสาธุปูญาเด้อเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่บ้านแห่งนี้ขอให้อยู่ใส่ดันใส่เข่า3ตัว2ตัวเด้อสาธุสาธุนี่ครับผมเนาะหลวงปู่ศิลาครับ แล้วก็หลวงพ่อพระไสยครับผมเนาะนี่ครับ มาถามแม่น้องคำแพงที่ฝันดียังแม่น้องคำแพงฝันดียัง
ยังบ่อาบน้ำสวัสดีจ้า
ฮะ ฝันดีไหม
บ่
บ่ฝันเลย
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นคนหลายไปงานอีหยังบ่รู้
แม่นบ่
แม่นคนหลายแฮง
อ๋อ นี่ครับผมเนาะแม่น้องคำแพง
ไปทางใดก็มีแต่คนไปทางใดก็มีแต่คนว่าแม่นเขาจัดงานอีหยังก็บ่ฮู้
งวดที่แล้วฝันได้2112
บ่แม่นงวดที่แล้วจักฝันจักตื่นบ่รู้จักแท้บ่รู้
อ๋อ
แม่น
นี่ครับ
มีสองคนมีสองคนเนาะมาฮ้องใส่หูเนาะ
ล็อก มาห้องเซหู
เออ
คน112คน121
แม่นเถียงกันก็ตอบกันไปตอบกันมาอยู่บ่แม่นเถียงแบบเว้าตอบกันสวนไปสวนมาจั่งซี้
อ๋อ
บ่ซักแปลเนาะก็คิดว่าบ่อยากซื้อนั่นล่ะงวดที่แล้วก็เลยเอาอันไปตากเขาแล้วเจ้าเขาเจ้าไปขายให้ก็เลยเอาไว้น้อยๆ
นี่ครับ อ๋อนี่ครับก็ถือว่าโชคดีครับผมเนาะเพราะว่าแม่น้องคำแพงถูกทั้งบนทั้งล่างครับผม3883ล่าง2112บนครับผมเนาะนี่ครับเดี๋ยวพา FC ทั้งช่องมาเบิ่งเลขผมครับผมเนาะ
ได้ มี FC ถามหาเลขอาจารย์ต้อย
การต่อยไหนอีก
ต้อยน้ำโชคไหม
ต่อยคนละต่อยกับช่องอื่นมันบ่
แม่นคนละต้อยบ่แม่น
งวดที่แล้วเข้าหรือเปล่า
เข้า
ตัวไหน
83ล่างเลยเน้น83ล่างเลย
883ล่างเหรอ
แม่นเน้น83ล่างตัวเดียวงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วไหนงวดที่แล้วไหน
แม่น งวดที่แล้วก็เจ็ด
ไม่ใช่ที่ส่งไลน์มาให้นะ
อ๋อ
งวดที่แล้ว
มันไกลเพราะว่าเราส่งฮานอยให้ทุกมื้อมันก็เลยหลาย
แมนก็หลายแล้ว นี่ครับ
นี่ไง
ไหน
นี่ไง
ขยายเสียกดเสีย อ๋อ ล่าง80 82 83 85 86บนก็83เนาะ
มีใบหนึ่งเพิ่นเน้น 8บนล่างใส่ปะ
นี่
ไม่ใส่เนาะ
ให้แม่แกะให้ไปเร็ว
มาให้เขียนให้
นี่ครับคำแพง คำแพงจอมยุ่ง
ไม่ใช่อันนี้เขา
คำแพง คำแพงลุกขึ้นมาลูกสกปรก ลุกขึ้นมา ครับนอนอยู่ เอาเบงดอกเอาคลิปหน้าเขาเบิ้งครับผมเนาะของอาจารย์ต่อยครับผม
แม่น
งวดที่แล้ว8338งวดนี้ส่งมาให้ยัง
ส่งมาแล้วหนึ่ง
โอเคโอเคเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้มาดูของผมดีกว่าเดี๋ยว FC ทั้งช่องจะว่า นานจังเลยครับผมเนาะ
บ่มี FC เพิ่นถามซื่อๆดอก
เดี๋ยวพา FC ทางช่องมาเอาเลขของผมครับผม งวดที่แล้วผมให้นะครับผมเนาะนี่ครับล่างครับให้8 8 1 8 3เลขออก38ก็ถือว่าเข่าครับผมเนาะนี่ครับผม งวดนี้นะครับงวดนี้ล่าง เฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนนะครับอันนี้บนวันนี้จะวางชุดบนนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง แป๊บนึงครับผมเนาะ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับแป๊บนึง นึกว่าเตรียมมาแล้ว จับคนละใบครับผมเนาะจับคนละใบ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ชุดล่างเพราะว่าผมลงให้ต่องวดแล้วนะครับผมชุดล่างครับ ชุดล่างลงให้ตั้งแต่วันเลขออกแล้วครับผมเนาะหลังเลขออก1วันนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ยโอเคครับเจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ครับผมเนาะชุดล่างของผมนะครับนี่ครับ ชุดล่างครับหลัก10ล่างครับ801ครับหลักหน่วยล่างครับ9กับ1ครับผมเนาะจับคู่ให้ครับ ให้มาแค่2คู่นะครับงวดนี้ของผมครับ ให้วิ่ง9ล่างครับ09แล้วก็19ครับ09แล้วก็19นะครับนี่ครับผม งวดที่แล้วผมให้8183เลขออก38งวดนี้ให้0919นะครับ ส่วนเลขทูบนะครับงวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะ783ครับงวดนี้เลขทูบได้789นะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ปล่อยเลขทูบแล้วก็เลข บนด้วยพร้อมกันเลยครับผม นี่ครับ งวดที่แล้ว783ครับผมเข้า3883ล่างครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ เลขทูบได้789นะครับ เลขธูป 7 8 9นะครับ7 8 9นะครับ นี่ครับ ลงวันที่1ธันวาคม2567นะครับ นี่ครับผม เลขธูปนะครับได้789นะครับ ส่วนชุดบน วันนี้จะวางชุดบน ให้ FC ทั้งช่องครับผมเนาะงวดที่แล้ว บนไม่เข้านะครับ หลักหน่วยครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยมาที่1นะครับจับคู่ไม่เข้าครับเลขออกบนครับ2 2 1นะครับผมเนาะนี่ครับผม มาวางชุดบนก่อนอื่นครับก่อนอื่นมาดูลอตเตอรี่ผมดีกว่าครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ครับผมไปยังตลาดคลองถมที่ ตำบลบงเหนือครับผมเนาะห่างจากบ้านผมประมาณ2กิโลครับผมเนาะนี่ครับได้9009มา1ใบ3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ7ใบ อันนี้2ใบ9ใบ11 13 13 15 17 19ครับผมเนาะได้19ใบนะครับ9009ครับผมเนาะ ส่วนเมื่อวานครับผมน้องคำแพงดึงให้นะครับ515179นะครับเมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปครับผมเนาะน้องคำแพงดึงให้ครับ515179นะครับชุด5ใบครับผมเนาะ นี่ครับผม ได้0990มา19ใบนะครับวันนี้จะมาวางชุดบนให้ FC ทั้งช่องครับผม ชุดบนนะครับ พอว่าชุดล่างครับผมเนาะชุดล่างผมวางตั้งแต่หลังเลขออก1วันนะครับผมเนาะวางชุดล่างไปแล้วเมื่อนี้ครับผมจะมาเอาชุดบนของผมนะครับ10บน หน่วยบนครับ นี่ครับ หลัก10บนครับ2 4 5ครับ หลัก10บนครับ2 4 5ครับหลักหน่วยบนครับหลักหน่วยบนงวดนี้ได้ที่8กับ9ครับหลักหน่วยบนครับ8กับ9นะครับ หลักหน่วยบน 8 กับ 9 นะครับ ผมจะจับคู่ให้แค่ 2 คู่พอครับผมเนาะจับคู่ให้แค่ 2 คู่พอนะครับ บน วิ่งที่ 2 ครับ 2 8 2 9 ครับ บนวิ่งที่ 2 ครับ 2 8 2 9 นะครับ ลงวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ 1 ธันวาคม 2567 นะครับผมเนาะมาให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอานะครับ นี่ครับผม ลอตเตอรี่เก็บไว้ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นะครับ ได้ 9009 ครับ 19 ใบครับ นี่ครับ เลขธูปครับผมเนาะอันนี้งวดที่แล้วเลขธูป อันนี้งวดนี้ครับ เลขธูป789 นะครับ เลขธูปครับ ชุดบนนะครับ หลัก10บน 2 4 5 หลักหน่วยบนครับ 8 กับ 9 ครับ บนวิ่ง 2 ครับ 2 8 2 9 นะครับ ส่วนชุดล่างครับ ชุดล่าง นี่ครับ 0 9 1 9 นะครับ เอากับประมาณนี้ครับผมเนาะแต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ